หลวงพ่อข้าวสารกับมะพร้าวหมดแล้ว โยมท้วมวัย66บอกหลวงพ่อสดในตอนเย็นวันหนึ่ง โยมท้วมเป็นเพื่อนกับหลวงพ่อมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ได้มาช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินในวัด โดยไปไปมามา ครั้นสามีตายและลูกเต้าออกเหย้าออกเรือนกันไปหมด แกจึงมาอยู่วัดอย่างถาวร ตอนอายุ60พอดิบพอดีนี่ก็อยู่มาได้6 ปีกว่าแล้ว หมดก็ช่างเถอะโยม เดี๋ยวเขาก็เอามาให้ สมภารวัดปากน้ำบอกเพื่อนเก่า ตอนมาอยู่วัดนี้ใหม่ๆพระเจริญรู้สึกไม่ถูกชะตากับโยมท้วม เพราะแกชอบวางท่าเขื่อง คงจะเห็นว่าเป็นเพื่อนกับสมภาร ครั้นอยู่นานไปจึงได้รู้ว่า แกไม่มีอะไร นิสัยแกเป็นอย่างนั้นเอง เนื่องจากวัดปากน้ำเป็นสำนักสอนวิชาธรรมกาย มีพระภิกษุมาเรียนกันมาก ที่มาจากวัดใกล้ๆก็สามารถไปกลับได้ ส่วนที่มาจากต่างจังหวัด จะมาพักอยู่ที่วัดปากน้ำ หรือวัดใกล้เคียง ที่สามารถจะไปกลับได้สะดวก วัดปากน้ำจึงมีพระมากกว่าวัดอื่นๆ ทั้งในพรรษาและนอกพรรษา ครั้นจำนวนพระมีมาก อาหารที่ได้จากการออกบิณฑบาตในตอนเช้าจึงไม่เพียงพอ ตกเป็นหน้าที่ของโยมท้วม ที่จะต้องหุงหามาถวาย เป็นการอนุเคราะห์ภิกษุสามเณรในวัด และแกก็ทำหน้าที่ ได้โดยไม่ขาดตกบกพร่อง รุ่งเช้าปรากฏว่า มีโยมนำมะพร้าวมาถวาย2 ลำเรือ ข้าวสารบรรจุมาในกระสอบอีก1 ลำเรือ โยมท้วมต้องเกณฑ์พระเณรมาช่วยกันขนขึ้นจากเรือนำไปเก็บไว้ในครัว พระเจริญก็มาช่วยเขาขนด้วย โดยแบกไปเก็บครั้งละ1 กระสอบ แม้จะผอมหากก็แข็งแรง แบกข้าวทั้งกระสอบไหว ขณะที่รูปอื่นๆช่วยกันหาม โยมมาจากไหนล่ะจ๊ะ ท่านถามสตรีวัยกลางคน ที่เป็นคนนำเรือขนมะพร้าวและข้าวสารมา อีฉันมาจากบางช้างจ้ะ นางตอบ มีใครไปบอกให้เอามาถวายหรือเปล่า ท่านถามอีก ก็เมื่อวานหลวงพ่อสดพูดว่า เดี๋ยวเขาก็เอามาให้ ไม่มีหรอกจ้ะ เมื่อเย็นวาน อีฉันเกิดนึกอยากจะทำบุญ เลยให้ลูกๆช่วยกันสอยมะพร้าวได้2 ลำเรือ แล้วก็มีคนเขาเอาข้าวสารมาให้เป็นค่าเช่านา อีฉันเลยปั่นมาทำบุญ1 ลำเรือ วัดนี้มีพระเยอะ กลัวว่าท่านจะอดอยาก นางพูดพลางบ้วนน้ำหมากปี๊ดลงในคลอง ทำให้น้ำตรงนั้นกลายเป็นสีแดง แล้วค่อยๆจางหายไป ขนมะพร้าวและข้าวสารขึ้นจากเรือเสร็จแล้ว เจ้าของเรือจึงไปกราบลาหลวงพ่อสด ขอบใจนะโยม อาตมาขออนุโมทนา ท่านหยิบพระผงขึ้นมา4 องค์ บอกให้นางแบมือทั้งสองข้าง ยื่นออกมาข้างหน้าเพื่อรับพระ แล้วหย่อนพระผง4 องค์ลงในมือนาง เอาไปให้คนขับเรือคนละองค์ ท่านสั่ง สตรีผู้ใจบุญกลับไปแล้ว พระเจริญจึงพูดขึ้นว่า หลวงพ่อครับ ผมสงสัยจริงๆ สงสัยมานานแล้วด้วย เห็นจะต้องขอความเมตตาจากหลวงพ่อ ช่วยให้หายสงสัย ขี้สงสัยจริงนะ เอาล่ะ จะถามอะไรก็ถามมา ภิกษุวัย66กล่าวอนุญาต คืออย่างนี้ครับ ผมสงสัยเหลือเกินว่า เวลาที่ของในครัวหมด แล้วโยมท้วมมาบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่เคยบอกให้ไปซื้อเลยสักครั้ง ได้แต่พูดว่า เดี๋ยวเขาก็เอามาให้ แล้วก็มีคนเอามาให้จริงๆ โดยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ ผมตั้งข้อสังเกตมานานแล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ หรือว่าหลวงพ่อมีคาถาเมตตามหานิยม คาถาเมตตามหานิยมที่เธอว่าน่ะ เราไม่มีหรอก มีแต่คาถาแผ่เมตตาเฉยๆ มันอยู่ที่จิตนะ ถ้าจิตเรามีเมตตา เราก็แผ่ออกไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้เขามีความสุขความเจริญ เมื่อมีเมตตา จิตก็ดี เมื่อจิตดี นึกอะไรก็ได้หมด นึกเงินก็ไหลนอง นึกทองก็ไหลมา มันสำคัญอยู่ที่จิตตัวเดียว ท่านย้ำ แบบนี้ถ้าใครอยากได้อะไร ก็แผ่เมตตาไปใช่ไหมครับ พระหนุ่มถามอีก มันคงไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ เอาอย่างนี้ เราจะยกตัวอย่างให้เธอเห็นง่ายๆ สมมุติว่าเรามีเงิน100,000 โกด เราอยากจะทำบุญสัก10 โกด เธอคิดว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ได้สิครับหลวงพ่อ ทำไป10 โกดก็ยังเหลือเงินอีกตั้ง พระหนุ่มหยุดคิด ความที่ตกคณิตศาสตร์บ่อย จึงทำให้คิดช้า ตั้ง 99,990 โกด รู้สึกโล่งใจที่ตอบออกมาได้ นั่นแหละ ทีนี้สมมุติอีกครั้งหนึ่ง สมมุติว่ายาจกเข็นใจ ยากจนมาก แม้แต่จะกินเข้าไปก็ยังไม่มี แต่เขาคิดอยากจะทำบุญสัก10 โกดเช่นกัน เขาจะทำได้หรือเปล่า จะทำได้ยังไงล่ะครับหลวงพ่อ แม้จะกินเข้าไปก็ยังไม่มี แล้วจะเอาที่ไหนมาทำบุญ ก็เหมือนกันนั่นแหละ คนที่เขาจะทำบุญได้ เขาก็ต้องมีบุญเป็นทุนอยู่ก่อน เหมือนกับเราที่เรามีทรัพย์อยู่ เรื่องของจิตก็เหมือนกัน การที่จะแผ่เมตตาได้ผล จิตจะต้องมีเมตตาก่อน คือต้องสร้างเมตตาให้มีในจิตตนเสียก่อน แล้วจึงจะสามารถแผ่ไปให้ผู้อื่นได้ การที่เธอมาปฏิบัติ มาภาวนา สัมมาอรหัง ก็เพื่อจะสร้างเมตตาขึ้นในจิต เมื่อมีเมตตา ก็สามารถแผ่ไปให้คนอื่นได้ ถ้าเราไม่มีเมตตาเลย เหมือนยาจกไม่มีทรัพย์ จะแผ่ให้คนอื่นก็ไม่ได้ จริงไหม จริงครับ แล้วคนที่เราแผ่ไปให้ จะได้รับทุกคนหรือเปล่าครับ ก็ขึ้นอยู่กับจิตของเขาเหมือนกัน คือถ้าจิตเขาเปิดรับก็รับได้ เช่นสมมุติว่า เราเทศออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมประชาสัมพันธ์ วันที่1เวลาบ่าย 2 โมง แต่วันนั้น เวลานั้น เธอไปเปิดฟังสถานียานเกราะ เธอจะได้ฟังเทศของเราไหม ไม่ได้ฟังครับ หรือถ้าผมปิดวิทยุไว้ก็ไม่ได้ฟังเหมือนกัน ตอบเกินคำถาม นั่นแหละ การแผ่เมตตาไปให้ ผู้รับ จะได้รับหรือไม่ได้รับ ก็ขึ้นอยู่กับจิตของเขาเหมือนกัน พูดอย่างนี้เธอคงพอจะเข้าใจ ครับผมเข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ดีแหละว่า ทำไมคนเขาถึงชอบมาทำบุญที่วัดนี้ ทำไมเขาไม่ไปทำวัดอื่นบ้าง เท่าที่ผมเห็นมานะครับหลวงพ่อ บางวัดมีคนไปทำบุญเยอะแยะ ข้าวของเหลือเฟือ แต่บางวัดกลับอดอยากยากแค้น แม้แต่จะหาธูปเทียนมาจุดบูชาพระ ก็หาไม่ได้ เพราะไม่มีคนเอามาถวาย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เป็นต้นว่า พระในวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมภารเจ้าวัด ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สมควรแก่ของที่เขานำมาถวายหรือเปล่า ญาติโยมเขาศรัทธาไหม และท่านเคยช่วยเหลือแบ่งปันญาติโยม เวลาที่เขาเดือดร้อน อดอยากบ้างไหม ที่วัดนี้ เราให้นะ เราไม่ใช่แต่จะรับอย่างเดียว พระบางรูป ท่านรู้จักแต่จะรับจากญาติโยม แต่ไม่เคยให้แก่ญาติโยม เป็นการตอบแทนเลย ส่วนเรา ใครมาขอ เราให้หมด ไม่เคยหวง เช่นบางครั้ง มีโยมเขาพายเรือมาบอก หลวงพ่อ ข้าวสารที่บ้านฉันหมด ไม่มีข้าวหุงให้ลูกกิน ขอบิณฑบาตข้าวสารหลวงพ่อสักหม้อเถอะ เขาว่าอย่างนี้ ใช้คำว่าบิณฑบาตอย่างกับตัวเองเป็นพระ ท่านพูดยิ้มยิ้ม แล้วหลวงพ่อให้หรือเปล่าครับ ให้สิ ก็บอกแล้วว่า เราไม่เคยหวงใคร เราก็สั่งโยมท้วมว่า ช่วยเอาข้าวสารให้โยมเขาหน่อย แรกๆโยมท้วมแกก็กระฟัดกระเฟียดให้ อย่างไม่เต็มใจ บางครั้ง ถึงกับตะคอกใส่เราว่า ข้าวที่วัดก็กำลังจะหมดเหมือนกัน เราก็ว่า หมดก็ให้มันหมดไป เดี๋ยวเขาก็เอามาให้ พอตกเย็น ก็มีคนเอาใส่เรือมาถวายจริงๆตอนหลังโยมท้วมแกเลยเชื่อตามเราว่า ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ หลวงพ่อสดเล่าให้พระหนุ่มฟัง งั้นผมก็ได้ตำราจากหลวงพ่อแล้ว พระหนุ่มพูดอย่างยินดี ตำราอะไรของเธอล่ะ สมภารวัดปากน้ำถาม ตำราที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอด หมดก็ไม่มา เราไม่หวงกันเราก็ไม่อด หมดก็มาเรื่อยๆ ตำรานี้ใช้ได้ไหมครับ ดี เข้าท่าดี ตั้งแต่มาอยู่ใกล้เรา เธอฉลาดขึ้นเยอะเลย หลวงพ่อด่าผมอีกแล้ว พระหนุ่มตัดพ้อ เธอก็นึกว่าเราเป็นผู้หญิงเสียก็สิ้นเรื่อง ภิกษุวัย66เย้า ทำไมต้องนึกว่าหลวงพ่อเป็นผู้หญิงล่ะครับ อ้าว ก็เขาพูดกันว่า ผู้หญิงด่า แปลว่าผู้หญิงรัก ผู้หญิงให้จวัก แปลว่าเขากวักมือ ท่านตอบยิ้มยิ้ม แต่ผมเป็นโรคเกลียดผู้หญิงครับ ยกเว้นโยมแม่กับโยมยายผม อ้อ โยมท้วมอีกคนหนึ่ง พระหนุ่มพูดฉะฉาน บ่าย 2 โมงของทุกวัน หลวงพ่อสดจะออกรับแขกที่ศาลา ญาติโยมจะพากันมามากมาย ใครมีทุกข์มีร้อนอย่างไร ต้องการให้ท่านช่วย ก็จะเขียนใส่บาตรไว้ โดยเขียนชื่อที่อยู่ และเรื่องที่ต้องการให้ท่านช่วย ถึงเวลาพักผ่อน ท่านก็จะเรียกพระเจริญไปที่กุฏิ คลี่กระดาษที่ญาติโยมเขียนไว้ออกอ่านให้ท่านฟัง ฟังแล้ว รายไหนช่วยได้ ท่านก็จะให้ม้วนใส่บาตรอีกใบหนึ่ง รายไหนช่วยไม่ได้ ท่านก็จะสั่งให้ฉีกทิ้ง วันนี้ก็เช่นกัน รายแรกที่พระเจริญอ่านคือ ดิฉันชื่อนางอรดี บ้านอยู่บางนา ขอให้หลวงพ่อช่วยแผ่เมตตาให้ด้วย ลูกชายดิฉันจะไปเรียนเมืองนอก ดิฉัน สามี และลูกสาวอีก2 คนจะบินไปส่งถึงอเมริกา จึงขอให้หลวงพ่อ พระหนุ่มอ่านยังไม่ทันจบ หลวงพ่อก็สั่งว่า ฉีกทิ้ง ฉีกทิ้ง รายนี้ช่วยไม่ได้ พระหนุ่มทำตาม แล้วหยิบม้วนที่สองออกมาคลี่อ่าน ดิฉันชื่อกิมลัง บ้านอยู่สาธุประดิษฐ์ สามีของดิฉันติดการพนันงอมแงม และเจ้าชู้อีกด้วย ได้ผลาญทรัพย์สินของดิฉันไปเกือบหมด ตอนนี้ก็ได้เอาตึกที่ดิฉันอาศัยอยู่กับลูกๆ ไปจำนอง ดิฉันเกรงว่าถ้าขาดจำนองเมื่อใด ลูกๆก็จะไม่มีที่อยู่ จึงขอให้ หลวงพ่อสดรีบสั่งว่า เอาใส่บาตรไว้ รายนี้ช่วยได้ พรุ่งนี้ถ้าเขามาฟังผล บอกเขาว่าให้มาเข้ากรรมฐาน7 วัน แล้วจะช่วยได้ คนนี้กุศลพอ รายที่สามเขียนว่า หลวงพ่อคะ หนูเป็นเมียน้อยคนที่สี่ของสามี ถูกอีเมียน้อยคนที่ห้ามันอิจฉา เพราะหนูสวยกว่ามัน หลวงพ่อช่วยแผ่เมตตาให้หนูด้วย ให้สามีรักหนูมากๆ อย่าไปรักมัน คนอ่านยิ้มและพูดขึ้นว่า เรื่องอย่างนี้ก็ต้องมาให้พระช่วย หลวงพ่อช่วยได้ไหมครับ ช่วยไม่ได้ กุศลไม่พอ ทำไมถึงไม่พอล่ะครับ พระหนุ่มดูจะสนใจรายนี้เป็นพิเศษ ก็เขาไม่สร้างกุศลเข้าไว้ คนที่ไปแย่งสามีคนอื่นนี่ บาปนะเธอ ผู้ชายมีถมเถ ทำไมต้องไปแย่งเขาด้วย ท่านตำหนิ แล้วรายแรกทำไมหลวงพ่อถึงบอกว่าช่วยไม่ได้ล่ะครับ ที่จะไปเมืองนอกนะหรือ ก็กุศลไม่พออีกเหมือนกัน พรุ่งนี้เขาจะเดินทาง แต่ไปไม่ถึงอเมริกาหรอก ไม่เชื่อเธอคอยดู ทำไมล่ะครับ พระหนุ่มสงสัย เครื่องบินตกนะสิ พากันตายทั้งครอบครัวเลย ทำไมหลวงพ่อไม่ช่วยเขาล่ะครับ อย่างน้อยก็บอกเขาว่าไม่ให้ไป แล้วใครเขาจะเชื่อเราล่ะ มันเป็นกรรมของเขา เขาทำกรรมมาด้วยกัน ก็ต้องมารับวิบากร่วมกัน เธอคอยอ่านข่าวหนังสือพิมพ์วันมะรืนนี้ก็แล้วกัน เอา อ่านรายต่อไปสิ กว่าจะถึงรายสุดท้าย ทั้งคนอ่านและคนฟังก็เหนื่อยไปตามๆกัน วันนี้มีผู้มาร้องทุกข์100 กว่าราย มีช่วยได้50 ราย นอกนั้นช่วยไม่ได้ พระเจริญรู้สึกข้องใจ จึงถามหลวงพ่อสดว่า หลวงพ่อครับ หลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่ารายนี้ช่วยได้ รายนี้ช่วยไม่ได้ ผมสังเกตว่ารายไหนที่หลวงพ่อบอกว่าช่วยได้ ก็ช่วยเขาได้จริงๆ ส่วนรายที่ไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆอีกเหมือนกัน หลวงพ่อใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาครับ ถ้าเธออยากรู้ก็ต้องเร่งปฏิบัติให้ได้ธรรมกาย แล้วเธอจะไม่ถามอย่างนี้อีก แม้หลวงพ่อครับ ผมเพิ่งจะบวชได้แค่5 พรรษา ประสบการณ์ยังน้อย กว่าจะทำได้อย่างหลวงพ่อ ผมหมายถึงว่าได้ธรรมกายก็คงจะแก่เกินแกงแล้ว หลวงพ่อกรุณาอธิบายให้ผมฟังก่อนได้ไหมครับ ก็ได้ เราจะอธิบายให้เธอฟังแบบย่อๆนะ เพราะเคยพูดเรื่องนี้มาบ้างแล้ว เธอคงยังจำได้ เรื่องการแผ่เมตตาน่ะ จำได้ใช่ไหม ครับ ผมยังไม่ลืม พระหนุ่มตอบ นั่นแหละ มันก็คล้ายๆกัน คือการที่เราแผ่เมตตาไป ก็เหมือนกับชาร์จไฟเข้าหม้อแบตเตอรี่ ถ้าหม้อดีก็เก็บไฟอยู่ แต่ถ้าหม้อรั่ว ไฟก็รั่วออกหมด ทีนี้คนที่ไม่มีกุศลก็เปรียบเหมือนหม้อรั่ว ก็เสียเวลาที่เราจะไปช่วย ถ้าเป่าหัวก็เสียลมในท้องเปล่าๆ พอจะเข้าใจหรือยัง เข้าใจครับ แต่ก็ยังสงสัยอีกนั่นแหละว่า หลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่าแบตเตอรี่ของคนนี้รั่วหรือไม่รั่ว ตรงนี้แหละสำคัญ เราขอบอกเธอสั้นๆว่า ได้ธรรมกายเมื่อไหร่ เธอก็จะหายสงสัยเมื่อนั้น เอาล่ะ กลับห้องได้ เราจะพักผ่อนเสียที พระผงวัดปากน้ำรุ่นแรกที่หลวงพ่อสดแจกญาติโยมนั้น มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ เมื่อถูกน้ำจะละลาย พระเจริญหัวคิดดีจึงใช้เณรป้องไปซื้อแลกเกอร์ตราปลาตะเพียนคู่มา แล้วนำพระผงมาชุบแลกเกอร์ ผึ่งลมไว้จนแห้ง ปรากฏว่าสามารถแก้ปัญหาพระละลายน้ำได้ เมื่อต้นทุนการทำพระสูงขึ้นทางวัดจึงเปลี่ยนนโยบายจากการให้เปล่า มาเป็นให้เช่าองค์ละ25 บาท ญาติโยมพากันมาเช่ามากกว่ามารับแจกเสียอีก คงจะเห็นว่าของได้เปล่าไม่มีราคา ถ้าต้องใช้เงินแลกดูมีค่าขึ้น พระเจริญจึงมีหน้าที่ช่วยหยิบพระส่งให้หลวงพ่อ ซึ่งท่านจะให้เช่าเพียง1 องค์ต่อ1 คน ใครจะขอเช่ามากกว่า1 องค์ท่านก็ไม่ให้ โยมผู้หญิงคนหนึ่งมาแอบกระซิบพระเจริญว่า ช่วยบอกหลวงพ่อหน่อยฉันจะขอเช่าหลายองค์จะได้หรือเปล่า จะเอาไปฝากญาติญาติทางปักใต้ พระหนุ่มยังไม่ทันบอกหลวงพ่อสดก็พูดขึ้นว่า ไม่ได้ เช่าเกิน1 องค์ไม่ได้ โยมคนนั้นตกใจจนหน้าซีดคิดว่ากระซิบเบาที่สุดแล้วทำไมหลวงพ่อจึงได้ยิน ความจริงแล้วโยมคนนี้แกหูตึง เวลาใครพูดกับแกต้องตะโกนดังๆ พอแกพูดกับคนอื่นก็คิดว่าเขาจะไม่ได้ยินเหมือนอย่างแกจึงพูดเสียงดังกว่าปกติ ขนาดพูดกระซิบก็ยังดังจนหลวงพ่อได้ยิน ถึงเวลาพักผ่อนพระหนุ่มต้องมาช่วยอ่านคำร้องทุกข์เช่นทุกวัน จึงถือโอกาสเรียนถามสมภารว่า หลวงพ่อครับ ทำไมถึงไม่อนุญาตให้โยมเขาเช่าพระผงคนละหลายๆองค์ จะได้มีเงินเข้าวัดมากๆท่านคิดว่าเป็นคำถามที่มีเหตุผล หากหลวงพ่อสดกลับตอบว่า ช้าไว้ เธอนี่บ้องตื้นมาก รู้ไว้เถิดว่า เราจะให้เช่า เฉพาะคนที่เขานับถือเราเท่านั้น แต่ผมคิดว่าถ้าเขาเช่ามาก เราก็ได้เงินมาก หลวงพ่อได้เงินนะครับ ท่านย้ำ ที่เธอพูดมันก็มีส่วนถูก แต่ที่เราให้เช่าองค์เดียว เพราะคนอื่นที่เขาไม่รู้จัก ไม่นับถือเรา ได้ไปก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขา เราจะให้เช่า เฉพาะคนที่นับถือเรา ใครไม่รู้จักเรา ได้ไป พระก็ไม่ขลัง ช่วยเขาไม่ได้ เขาก็จะมาว่าเรา แล้วก็จะเอาพระไปทิ้งเสียเปล่าๆ คือเหตุผลที่ท่านไม่ให้เช่าเกิน1 องค์ แล้วถ้าผมจะขอเช่าไปฝากพี่ป้าน้าอาทางเมืองสิงห์จะได้หรือเปล่าครับ พระเจริญถามอีก ก็พี่ป้าน้าอาของเธอ เขารู้จักเราไหม ถ้าไม่รู้จัก เขาก็จะเอาไปทิ้งเสียของเลย เธอจำไว้ คนที่เราจะแจก เขาต้องนับถือเรา มาเรียนธรรมะกับเรา เราก็ช่วยเขาได้ ส่วนคนที่ไม่ได้มาเรียนธรรมะกับเรา เราก็ช่วยเขาไม่ได้ ถึงได้พระไป ก็ไม่ขลัง จึงต้องให้เช่าองค์เดียว หลวงพ่อสดย้ำ ครับ ถ้าเช่นนั้น ผมก็จะขอเช่าองค์เดียวครับ พระหนุ่มยอมจำนนต่อเหตุผลของสมภาร ไม่เป็นไร สำหรับเธอไม่ต้องเช่า เวลากลับบ้าน เราจะให้สัก2 กำ ให้เก็บไว้แจกคนที่รู้จักเรา คนเมืองสิงห์คงมีบ้างหรอก ที่เขารู้จักหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ภาษีเจริญ ถ้อยคำของหลวงพ่อสดทำให้พระหนุ่มปิตินัก จากนั้นจึงทำหน้าที่อ่านฎีกาถวายสมภารวัดปากน้ำ